ไก่ในสวนบ้านฉัน เช้าคันปลุกฉันตื่นนอน เช้าแล้วก็ไก่ตื่นก่อน เช้าแล้วก็ไก่ตื่นก่อนก็ไก่สั่งสอนหนูมาโรงเรียนก็ไก่สั่งสอนหนูมาโรงเรียน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนัทจะพาเด็กๆท่องคำคล้องจองกอไก่ถึงจอจานกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปท่องคำคล้องจองกันเลยค่ะ
กอไก่กุ๊กกุ๊กเรียกลูกตัวน้อย ขอไข่ใบจ้อยหนูน้อยชอบกิน ขอขวดปากบิ่นเก็บทิ้งเสียที คอควายไถที่ทั่วท้องนาเรา คอคนดูเขาแข็งแรงตัวโต คอระฆังโอ้โหเหง่งง่างกังวาน งองูกล้าหาญรุกรานกัดสู้ จอจานสวยหรูหนูล้างระวังแตก
ครูนัทก็มีพยัญชนะ Thai มาฝากเด็กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูนัทมีพยัญชนะ2ตัวที่มาฝากเด็กในวันนี้ พยัญชนะตัวแรกของครูนัทคือ ปิกาปูพี่งองูนะคะ งองูกล้าหาญรุกรานกัดสู้ นะคะ ต่อไปตัวที่สองอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ตัวอะไร ปิกาปิกาปู จอจานสวยหรูหนูรังระวังแตกนะคะ วันนี้ครูนัทก็นำพี่งองูกับพี่จอจานมาให้เด็กๆได้รู้จักกัน ต่อไปเรามาฝึกลากเส้นตามรอยปะกันดีไหมคะ พร้อมแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วเราไปลากเส้นตามรอยปะกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ฝึกลากเส้นตามรอยปะไปแล้วนะคะ ครูนัทก็ยังมีเกมมาฝากเด็กอีกหนึ่งเกม เกมของครูนัทจะพาเด็กๆกระโดดตามหางองูกับจอจาน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
งูอยู่ไหนงองูอยู่ไหนอยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอยู่ไหนคะ
อยู่นี่ค่ะ
ว้าวเก่งจังเลยค่ะจอจานอยู่ไหนจอจานอยู่ไหนอยู่ไหนคะอยู่ไหนคะเรามาหาจอจานไม่ใช่ค่ะอยู่ไหนคะจอจานจอจานอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
ว้าวถูกต้องค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
เราก็ได้ท่องคำคล้องจองกอไก่ถึงจอจานไปแล้วนะคะ และได้รู้จักฝึกเขียนงองูจอจาน เล่นเกมกระโดดตามหางองูกับจอจานไปแล้ว ครูนัทก็ยังมีแบบฝึกอ่านกอไก่กุ๊กกุ๊กให้เด็กได้นำกลับไปทบทวนต่อที่บ้าน และฝึกระบายสีลูกคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ให้สวยงาม และนำกลับมาส่งครูนัทในวันจันทร์ที่ 25 มกราคมนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ